ในยามที่ท้อแท้ ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึงและคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหมุนมองร้องไห้ ขอเพียงมีใครปลอบใจสักคน ในวันที่โลกร้าง ความหวังให้ว่ามันขาดมันหาย ใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่ม
ต่อสู้
อีกครั้งบนหนทางไกล กำลังใจจากใครหนอขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิตได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนอีกครั้ง สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวง วันนี้เปิดมาด้วยเพลง <coughs> กำลังใจ เพราะว่าช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บมันรายล้อมเรา ทั้งดวงเมืองดวงโลกแล้วก็อยู่รอบๆตัวเรา เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ เราก็ต้องพยายามตั้งรับทำใจเป็นกำลังใจกำลังกายให้กับเรานะคะ เป็นเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย ดังนั้นคลิปนี้พี่ก็จะมาพูดถึงเรื่องคลาดนะคะ การพูดถึงเรื่องคลาดเนี่ย ดังนั้นพี่ก็จะต้องขอตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ด้วยทานที่พี่ได้เอาความรู้ หรือความเข้าใจหรือความหมายของเกณฑ์คาดนี้มาเป็นวิทยาทานแก่ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ขอให้ทุกท่านได้รับความสุขความเจริญนะคะ ขอแผ่เมตตาให้กับ เอฟ ซี ทุกท่าน เป็นแรงกายแรงใจให้สุขภาพแข็งแรง ให้คนรักของท่านมีสุขภาพแข็งแรง และก็วิทยาทานเหล่านี้ก็ขอให้ครอบครัวของพี่และคนละของพี่และคนที่พี่รักจงมีสุขภาพแข็งแรงเช่นกันนะคะ สาธุ การพูดเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ค่อยอยากจะพูดสักเท่าไหร่ แต่ว่ามันอยู่รอบกายเรา เราไม่พูดก็ไม่ได้นะคะคลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวราศีพิจิกและชาวราศีสิงห์นะคะเกณฑ์คาด เกณฑ์คาดจะหมายถึงดาวอายุที่เป็นกาลีจร อายุที่เป็นกาลีจรก็จะส่งผลถึงเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วย ความทุกข์ใจ ความสูญเสียนะคะ ความสูญเสีย อย่างเช่นชาวราศีพิจิกถ้าสมมุติว่า มี ดาว ราหู นะคะชาวราหูทับลัคน์ แล้วในลัคนามีดาวจันทร์อยู่ด้วยนะคะแล้วก็มีดาวราหูหรือเสาร์มาเล็ง ลัคนาตัวเองด้วยนะคะ ก็คืออะไรเขาเรียกอะไร ชาวราศีพิจิก เป็นกีตะเกณฑ์นะคะอยู่ในกลุ่มกีตะเกณฑ์คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ดาว ราหูจรเป็นดาวกาลีทับลัคนา ทับ ลัคนาในทับดาวจันทร์ทับดาวอายุในที่นี้หมายถึงคนที่เกิดวันพฤหัสด้วย และ ดาวพฤหัสนี่เองก็จะสามารถหยิบยื่นความเจ็บป่วยให้กับ ชาวราศีเมษราศีสิงห์และราศีพฤษภไปในการเดียวกันเลย นะคะ ทีนี้ ถามว่า เราต้องระวังอะไร เราก็คือนี่แหละสิ่งที่บอกไง ทับราหูทับลัคน์นะคะถ้ามีเสามีอังคารมาเล็งต้องระวังให้มาก ใน ทั้งสามลาลัคนานี้นะคะ แม้กระทั่งดาวใดเอ่อลัคนาใดก็ตามถ้าสมมุติมีดาวเสาร์ ทับจันทร์ที่ผูกลัคนาไว้ก็ยังต้องระวัง นะคะต้องดูควบคู่กันไป ลองดูนะคะพี่เชื่อว่า เอฟ ซี ทุกท่านมีดวงอยู่ในตัวแล้วอันนี้เป็นเรื่องสุขภาพของเราอย่าประมาทเด็ดขาดนะคะทีนี้เราก็มาเข้า ดวงของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนกันยายนตกลาภะนะคะ ลาภะในที่นี้มันจะมีทั้งบวกและลบนะคะอาจได้เจอกับเหตุการณ์ เขาเรียกอะไร เหตุการณ์ที่มีเกียรติเหตุการณ์ที่ทำให้นำคุณไปสู่การ มีชื่อเสียงโด่งดังนะเจริญรุ่งเรืองดีมากๆนะหรือ คนใกล้ตัวเกิดการ เจ็บไข้ได้ป่วยได้เหมือนกันนะคะ วันที่หกกันยายนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนหกสี่อังคารได้เป็นมหาจักรนะคะ คุณอาจจะเกิดการมุ่งมั่นในเรื่องการงานหรือคุณอาจจะต้องใช้พลังเป็นพิเศษในการทำงานนะคะ เอ่อ เพิ่มมากขึ้น คุณจะได้เงินพิเศษก้อนโตใหม่ๆมีช่วง ช่วงช่องทางดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนาะการงานเนี่ย คุณจะมีโปรเจกต์มีโชคเรื่องการงานคุณอาจจะขยันอย่างบ้าคลั่ง ในในเรื่อง ผลดีของดาวอังคารนะคะมีเอกสารที่ให้ลาภงานขีดเขียนงานพูด ได้อะไรที่เป็นประโยชน์ คุณจะค้นพบปัญญาที่ดี คุณจะได้รับการค้นคว้า นะคะ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือคุณจะต้องดูแลสุขภาพของดวงตาให้ดีด้วย เพราะว่า เรื่องดวงตาเนี่ยมันจะเป็นช่องทางที่จะทำให้คุณ พบกับ เขาเรียกอะไรอะประกายประกายแห่งความรู้ความสามารถคุณจะรับข่าว ข่าวสารที่มาเสริมศักยภาพในการหารายได้นะ บางคนอาจจะได้งานรีวิวของ หรืออาจจะได้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีกับการ หาธุรกิจหรือคู่ธุรกิจในการเงิน แต่ก็ อาจจะมีบางคนที่มาทำให้คุณขัดใจข้องใจ เช่นเพื่อนร่วมงานอาจจะไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ work อ่ะ เอ่อ vision ไม่ไม่มากพอหรือ vision ไม่ตรงกันทำทำให้คุณแบบหงุดหงิดใจแล้วให้ระวังเรื่องมีปากเสียงให้ใจเย็นๆนะคะ มีบางคนจะมาแซะขัดแย้งได้ในสี่สิบในช่วงเวลา สี่สิบห้า วันเนาะ ตั้งแต่วันที่ หก กันยาไปจนถึงถึงวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ดูแลเรื่องคำพูดคำจารักษาระวังเรื่องสุขภาพฟันหน่อยนะคะ ช่องท้องด้วยอาจจะเป็นโรคกระเพาะได้กินอาหารให้เป็นเวลากินอาหารให้ดีนะคะชาวราศีพิจิกดูแลสุขภาพให้มากๆเพราะว่าขยันมากก็อาจจะเหนื่อยระวังขัดแย้งกับเพื่อนฝูง นะคะเพื่อนฝูงเก่าๆก็อาจจะมีโอกาสนะคะระวัง ต้องคิดตรองให้ดีมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษ เงินเข้าไวเงินออกไวนะคะรายจ่ายเก่าๆหนี้เก่าๆหรือค่าใช้จ่ายเก่าๆที่มันจะต้องจ่ายอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะมาทำให้คุณกังวลนิดหน่อยนะคะ คุณอาจจะเอ่อ เอ่อต้องดูแล สุขภาพของญาติผู้ใหญ่ให้ดีนะมีโอกาสแล้วคุณก็มีโอกาสมีโชค ความรักคนโสดเกิดความสัมพันธ์แบบลับๆนะหรืออาจจะไปเจอคนมีเจ้าของมาชอบพบใหม่คนต่างประเทศนะคะคนมีคู่ก็ตัดตัดสินใจเร็วทำอะไรเร็วพูดเร็วก็อาจจะทำให้เกิดการทะเลาะกันก็ได้นะ มีการเดินทางระยะใกล้ๆบ่อยขึ้นนะ ด้วยดาวเกตมันอยู่ในตำแหน่งที่เร่งการติดต่อเยอะไม่อยู่นิ่งนะใจร้อนเกตสุภาเนี่ยคุณมีโชคฟุกๆจากการเงินแบบง่ายๆ นะคะอาจจะได้เลขรถมือถือ ชาวราศีพิจิกยังคงแต่งกับงานเหมือนเดิม ระวังหัว ระวังหัวระวังเรื่องความคิดระวังความเครียดนะคะระวัง โรคที่เกี่ยวกับปาก กินอาหารให้ระวังเนาะกินอาหารให้ระวัง ฝากไว้มาดูแลสุขภาพตัวเองนะคะเช็คดาวอายุของเรา แล้วก็เช็ค ดาวอายุของผู้ใหญ่ของเราด้วยว่าตำแหน่งไหนยังไงสวดมนต์ภาวนานะคะขอให้โชคดีมีชัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงฝากไว้สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ต่อด้วยชาวราศีสิงห์เลยชาวราศีสิงห์ในช่วง เดือนกันยายนจริงๆแล้วเป็นช่วงที่ดีนะถือว่าดีตกดวงการเงินนะคะนะพบการเงินก็คืออังคารตกการเงินเป็นมหาจักร ถ้าดาว อังคารในพื้นเดิมไม่เสียเนาะไม่เป็นกาลีนะคะดาวพฤหัสในตำแหน่งดีเนี่ยก็คุณก็จะเกิดลาภเกิดทรัพย์นะคะ คุณ อังคารเป็นมหาจักรเนี่ยคุณต้องต่อสู้อย่างหนัก นะคะ อย่างที่บอกว่าเปิดเพลงกำลังใจมาให้เนี่ยเพื่อต้องการให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยมีกำลังใจที่จะต่อสู้ไปไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะอุปสรรคที่มันเข้ามา ขอให้คุณผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะในบางรายอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดการผ่าตัดนะคะมาตั้งแต่อย่างที่บอกว่า กรกฎาแล้วช่วงสิงหาจะช่วงฟักพักฟื้นนะคะ คุณอาจจะได้รับเงินประกันนะคะ รายได้จากส่วนแบ่ง อะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันดาวอังคารศุภะ ดาวศุกร์อยู่ในภพการเงินคุณจะได้เงินจากผู้ใหญ่เพื่อนที่นับถือมาช่วยเหลือแต่ได้มาแล้วก็ต้องจ่ายออกไปหมดนะไม่เหลือเนาะจ่ายออกไปเถอะแก้เคล็ดนะจ่ายไปเลยไม่ต้องไปกังวล มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่แล้วมีการเดินทางไกล นะคะย้ายที่หลับที่นอนชั่วคราวหรือบางทีก็มีการจัดการภายในบ้านใหม่มีคนเอาของมาให้จากญาติพี่น้องนะคะการงานจะรับเครดิตดีจากคนรอบข้างดาว อังคารโยกกับดาวศุกร์นะคะจริงๆให้คุณนะดาวให้คุณมากพูดจาอะไรต้องระวังเกี่ยวกับปากอาจจะเจ็บปาก อาจจะมีผล อะไรเกี่ยวกับปากนะคะก็ให้รักษา ตัวรักษาให้ดี คุณ ช่วงนี้คุณ อาจจะมีเป็นช่วงที่อยู่ใกล้ศาสนาใกล้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าดาวเกตยังทับลัคนาอยู่นะ ดาวพฤหัสตรีโกณกับดาวอังคารจริงๆส่งผลดีนะคะมีโอกาสได้ลาภผลเป็นเครื่องใช้ เกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ได้โทรศัพท์มือถือใหม่ก็ได้หรืออาจจะมีเกี่ยวกับไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวเองนะคะบุตรบริวารช่วงนี้ก็ อาจจะมีความกังวลเป็นพิเศษต้องระวังบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะอาจจะต้องระวังเรื่องความร้อนนี่ไงที่บอกเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าความร้อน นะคะ ดาว พฤหัส ตนุ ศัตรูปุตตะมรณะมันก็เป็นลักษณะของการว่า ดีครึ่งเสียครึ่ง ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีสิงห์นะคะมีโชคเรื่องการเงินแต่ยังต้องเป็นห่วงเรื่องสุขภาพอยู่เนาะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคน ด้วยบุญกุศลที่พี่ได้ทำก็ขอยก บุญกุศลเหล่านี้ให้กับชาวราศีสิงห์และชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ สาธุ ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นะคะ มีอะไรก็ไลน์เข้ามาถามในไลน์ ไอ ดี นี้ได้ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย